คน เพลงอะไรก็ไม่รู้อะโหเสียงก็ดัง คลิปอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห โอ้โห ชายกล้ามล่ำเลยอะทุกคน โอ้โหดูดิ ใหญ่กว่าผมเนี่ยโอ้โห อือหือ เขาน่าจะออกกำลังกายเยอะนะโอ้โห เฮ้ยทุกคน ฐานเต้น เว้ยมี เทพที่เจมวัตสู โหเยอรมัน ประเทศเยอรมัน อะไรอะ ยูเครนเหรอไม่ใช่นะ เจออะไรเนี่ยโอ้ย อังกฤษใช่ไหมไม่ใช่ โอ้โห อย่างโหด โอ้ย ไม่ติดคอ ผมจะใช้อันเนี้ย หูฟังนะผมยังเดี๋ยวผมจะเก็บตังค์ซื้อใหม่นะ เดี๋ยวดูคลิปต่อไปครับ เฮ้ย คลิปสร้าง อะไร สร้างบ้านใต้น้ำเหรอ ผมยังไม่รอวะ น่าจะสร้างบ้านใต้น้ำนะ ไม่ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่นะ บ้านใต้น้ำ โหจบแล้ว โอ้คลิปน้องหมาน่ารักทุกคน น้องหมาหนังน่าสงสารเลยทุกคน นางสาวมาเลยทุกคน โอ้โห โอ้คลิปโฆษณาข้ามไป โอ้โหโอ้โหอนิเมะอะไรอ่ะผมไม่เคยดูหรือเป็นหนังการ์ตูน เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรน่ะ ลูกไว้กับบราซิล เพราะว่าผมเชียร์บราซิลอ่ะ เพราะบราซิลได้นะเพราะมีเนย์มาร์นะ ได้หรือเปล่า โอ้โห นิดเดียวนะ ข้าม ลูกใบลองยิงนะปั่นโอ้โหข้ามคาน อ้าวนี่มากระดุกไม่ข้ามอ้าวซ้ำอีกก็1-0โอ้โห เดี๋ยวให้ดูนะตรง แต่โมนี่มันเล็กๆกัน น่าจะไม่ได้ผมจะ เนี่ย ทุบได้หนึ่งเท่าลูกไว้ คุยมงข้าม โหนี่มาปั่นล้ม โอ้โห ให้2-1โอ้โหโหดจริง เอ้าไฟหายไปไหนวะไฟหายไปไหนวะ เฮ้ย อะไรวะน่ะ อะไร อ๋อก็น่าจะทำท่าตามแม่น้ำ วิ่งมาไง โอ้ยโอ้ย ผมเป็นอะไรวะคันหลังตลอดเลย ฮะ โฆษณา อ๋อเนี่ยผมเคยดู อะไรวะ อะไรวะ ฮะ อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ อุ้ยอะไรไม่รู้ ผมก็เป็นอย่างนี้อ่ะ เฮ้ย โอ้ยสาวน่ารักว่ะทุกคน โอ้ my god เฮ้ย นักแข่ง Free Fire ทุกคน โบ้งเฮ้ย ไอพี่ยิงมาเลยพี่โอ้โหพี่โหดเกินพี่ พี่โอ้โหโหดเกินพี่ โอ้โหทำได้ไงวะ โอ้ยมีผู้หญิง โอ้ยเสียงดังเสียงดัง เสียงดังเสียงดังมากเสียงดัง เฮ้ยอันนี้มันเคยดูแล้วมันใช่มีดฟันแล้วนะ มีดมันรับได้ไงวะ มีดมันรับได้ไงวะทุกคน โหโคตรคงออ่ะ มันทำยังไงวะ หัวตาขาวด้วยโอ้โห นี่แหละทุกคนมันฟันรถขัดครึ่งเคยดูแล้ว โอ้โห ขอไปดูนะเดี๋ยวติดเหลือง ฮะ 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 อะไรวะ อ๋อ สัตว์บกนะ สัตว์บกน้ำน่าจะขึ้นนะ อ๋อเคยดูนี่คือเรื่องของปลาวาฬนะ มันคือปลาวาฬนะที่วิวัฒนาการให้อยู่ในน้ำที่จริงปลาวาฬนะอยู่บนบกนะแล้วก็วิวัฒนาการมาอยู่ในน้ำนะ เป็นอย่างนี้นี่เองนะ เฮ้ย ไฟแล้วเว้ย ตึงเกิน อ๋อนี่แมปเก่านะตอนนี้ไม่มีแล้วนะหมดแล้วนะแมปเก่าอันนี้ แต่ก่อนมันเคยเล่นนะจำได้ โหตึงเกิน เนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บตังค์ซื้อคอมนะ แล้วก็ซื้อเมาส์ก่อนเพราะผมอยากมีคอมนะ มีกำลังใจกดไลค์ผมด้วยนะผมจะได้ มีกำลังใจซื้อคอมนะผมจะได้มาแคปเกมทุกคนดูนะ เดี๋ยว โอ้ยโฆษณา อ๋อ ก็จะทำมาม่า ตามนี้ ตามในอะไรในการ์ตูนนะ ปิดฝาไว้ น่ากินมาก อ๋อ น่ากินหมดอ่ะ น่ากินมากคุณโอ้โห น่ากินมากเลย นี่เขานะ โอ้ยผมจำชื่อเรื่องไม่ได้ชื่ออะไรนะอ๋อนี่โซโล่จากวงพิษ สมุไรตำนานเร็วมา ชอปเปอร์ กลายเป็น แรคคูนเหรอน่าจะใช่นะ อะไรนะ อะไรจำชื่อไม่ได้นะ ซาสึเกะกับอะไรนะนารูโตะน่าจะใช่นะ โคนันกับใครนะจำไม่ได้โอ้ยจำชื่อไม่ได้เลย โอ้ยคนนี้ก็หล่อนะรุ่นพี่อะไรนะจำได้โอ้ยจำชื่อไม่ได้โอ้โหเทพทุกตัวนะโอ้โห อ๋อนี่เคยดูนะเขาจะเอาไปทำทูบ ผมอยากรู้ว่าทำยังไงมันดีขนาดนั้นนะ โอ้โหฟังเสียง กดฟินอ่ะ ทำเป็นเล่นนะ ทูบลายจีนนะ ก็ดีเหมือนกันนะ ผมจะไม่อยากทำไว้นะ คลิปจะไม่ถึง10 นาที เฮ้ย อันนี้อะไร เอ็มบัปเป้ อันนี้อะไร อะไรจำชื่อไม่ได้ เมสซี่นะ เมสซี่ เสือเตี้ยอันบาลาลูน่านะ อันบาลาลูน่า โรนัลโด ยูเซนะ ยูเซ ฟานได อันนี้ผมจำชื่อไม่ได้ อันนี้เนย์มาร์นะ อันนี้เปเล่ โอ้ น้องหมาน้องกับน้องแมวทุกคน อย่างน่ารักเลย โอเค ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชม ขอบคุณครับ